สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุคนครับผม เป๊กก่อนแดกมาอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้มากับตำก๋วยจั๊บใส่ถั่วงอกแซ่บๆ ยามมื้อแลงครับผม อันนี้ช่วงแลงเนาะ นอนตื่นขึ้นมาตาตูบๆ อยู่พี่น้อง มีกุ้งแห้ง มีกุ้งแห้ง ใส่กุ้งแห้งพร้อม แล้วก็ผักตามที่เห็นเนี่ยพี่น้อง ผักเฮามีมะเขือเทศอิหยังนั่นเนี่ย หน่วยเปาะพอดีคำ แซ่บๆ นำกัน มีแคบหมูเนาะ กากหมู สามสี่ตอนเนาะพี่น้อง มา ก่อนจะกินก็คือเก่าแล้วพี่น้อง เอาจักหน่อยครับผม เอา เป๊กน้อยๆ ครับ โอ้ เอา บาดนี้ จวดมันพี่น้อง <laughs> เบิ่งพี่น้อง ครั้งแรกได้พี่น้องเนี่ย ครั้งแรกในชีวิตครับผม ที่ตำก๋วยจั๊บ เบิ่งเส้นมัน เนี่ย เส้นก๋วยจั๊บ ประเภทเดียวกันกับไอ้ขนมจีนเนาะ ข้าวปุ้น เพราะมันเป็นแป้งคือกัน น่าจะเอามาตำได้พี่น้อง คิดว่าน่าสิแซ่บนะ เอา แซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวจะบอกเนาะ เดี๋ยวสิบอกพี่น้อง ก่อนอื่นก็เอาพี่น้อง บ่บอกหยังหลาย ยายห่าง บอกตรงๆ เลย บ่ผิดหวัง เมนูนี้บ่ผิดหวังครับผม แซ่บกว่าตำขนมจีนสิบอกไปก่อนพี่น้อง แซ่บอีหลี บ่ได้เว้าเล่นครับ เมนูนี้แซ่บ เนี่ย ครั้งแรกครับผม ครั้งแรก เข้ากันกับถั่วงอกพร้อมพี่น้อง หอม เดี๋ยวสิหาว่าเว้าเล่น พิสูจน์ได้ว่าหันเบิดแสดงว่าแซ่บเนาะ เดี๋ยวสิหาว่าตั๋วนะพี่น้อง เพราะมันแซ่บอีหลี เอามาตำใส่ปลาร้า บ่ผิดหวัง มีไส้กรอกอีสานนำ สามสี่หน่วย สามสี่ลูก สามสี่ข้อ มื้อนี้ตำเอง ฝีมือก็จัดจ้านคือเก่าพี่น้อง เผ็ดจัดจ้านมื้อนี้ โอ้ เส้นมันเมินพี่น้องเอ้ย คือคีบยากแท้ <laughs> บักนาวนี่ก็ต้นหลังบ้าน สดๆ เลย บักนาว โอ้ เผ็ด ขออนุญาตเลยพี่น้อง เปลี่ยนเป็นช้อนส้อม <laughs> คีบบ่ได้ เกลือเทศ ออกหวานๆ เปรี้ยวๆ เนาะ เกลือเทศ เนี่ย เส้นก๋วยจั๊บ โอ้ เผ็ดเด้พี่น้อง ขี้มูกแตก แตกยามใดแซ่บยามนั้น ต้องลองเบิ่งนะพี่น้อง เฮาเอาไปลวกก่อนเนาะ เอาไปต้มให้มันสุกก่อน ต้มแล้วเอาไปล้างเนี่ย แซ่บ เผ็ด ขออนุญาตเคี่ยวพริกออกแล้ว เผ็ดคักพี่น้อง มันบอกตรงเลย จัดจ้านขึ้นมา เผ็ดคัก โอ้ แซ่บหลายจนว่างช้อนพี่น้อง แซ่บอีหลี เบิด โอ้ เด็ด ทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บ ทั้งนัว มันสิเหนียวนุ่ม แล้วก็กลิ่นปลาร้านิดๆ โอ้ย ตำใส่ปลาร้า บอกง่ายๆ คือแม่นขนมจีนกับตำซั่วเนาะ ตำซั่วขนมจีน อันนี้ตำซั่วก๋วยจั๊บ แซ่บบ่น้อยหน้าขนมจีน บอกกันเลย ต้องลองพี่น้อง ต้องลองเมนูนี้เด็ด บอกว่าแซ่บ คันบ่แซ่บนำมาหาผมโลด รับประกันให้ว่าแซ่บ อันไหนแซ่บก็สิว่าแซ่บพี่น้อง อันไหนเส้นไหนบ่แซ่บก็สิว่าบ่แซ่บเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม ก่อนอื่น จังใดจังใดก็อย่าลืมเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดซับสไครบ์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโรงงานคนดีเด้อครับผม ทางช่องเป๊กก่อนแดกครับผมเนาะ หันผู้ใดได้ซิมได้เฮ็ดเบิ่งได้กินเบิ่งแล้วคอมเมนต์มาบอกกันเด้อว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ หรือว่าเป๊กก่อนแดกขี้ตั๋ว หันแซ่บเนาะ หันมันแซ่บตำน่ะมันแซ่บน่ะ กดไลค์กดแชร์ช่องเป๊กก่อนแดกนำ แล้วกดติดตามกดซับสไครบ์ให้นำ บอกต่อๆกันว่ามันแซ่บอีหลีเนาะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้เป๊กก่อนแดกก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอ้ย คักๆ